สวัสดีครับพบกับ LEGO Bike Channel นะครับผม สำหรับวันนี้เรามีอีกหนึ่งโมเดลนะครับที่เป็นกระแสร้อนแรงมากนะฮะตอนนี้กับเจ้าตัว อาร์ สิบ DB นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเป็นตัวโมเดลใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ ความสวยความแซ่บแล้วก็ความคุ้มค่าตัวนี้ถือว่า ดีกรีนี้จัดให้มาเต็มๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยกับ Twitter Bike Thailand นะฮะก็เรียกว่าทำตลาด กับเมืองไทยมาร่วม สิบ ปีนะครับ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานนะฮะเป็นจะเป็นสเปคของโรงงาน Twitter โดยตรงเลย ซึ่งจะไม่ใช่เป็น part ของ โอ อี เอ็ม นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเจ้าตัว อาร์ สิบ ตัวนี้นะครับว่าจะมีความคุ้มค่าขนาดไหนครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะฮะ อย่างแรกพูดถึงเรื่องของเส้นสายของเจ้าตัวเฟรมมันก่อนนะครับ อย่างตัวเฟรมที่เห็นอยู่นี้ครับจะเป็นเฟรม Aerodynamic แบบ ชัดเจนนะครับ เรียกได้ว่าจักรยานเสือหมอบเนี่ยนะฮะความเร็ว แล้วก็ หลักอากาศพลศาสตร์นะครับจะเป็นของคู่กัน ซึ่งทางนี้นะครับก็ทาง Twitter เนี่ยก็ได้ออกแบบรถที่เรียกว่าคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ สำคัญสำคัญหลายจุดเลยนะครับ อย่างเช่นตัว Head Tube ตัวนี้นะฮะท่อด้านหน้าของตัวเฟรมนะครับ ก็จะมีส่วนเว้า ที่จะรับลมแล้วก็เรียกว่าทำให้ลมเนี่ยไหลลื่นได้ดีขึ้นนะครับพร้อมกับตัว down tube ตัวนี้นะฮะก็จะออกแบบให้เหมือนกับเรียกว่าทรงหยดน้ำนะครับตัวนี้ หรือถ้าสังเกตง่ายๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวปีกของเครื่องบินนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการตัดอากาศได้ดีนะครับ และทำให้อากาศเนี่ยสามารถไหลผ่านได้ง่ายขึ้น ตัว down tube ตัว ท่อนั่ง และตัวหลักอานตัวนี้นะครับ ก็จะออกแบบในลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือจะเป็นหลักการแหวกอากาศหรือหลักอากาศพลศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ตัวนี้ครับก็จะเป็นเฟรม full carbon แบบว่า ซ่อนสายนะครับ ตัวนี้สวยงามเลยพร้อมกับตัว หลักอานตัวตะเกียบตัวนี้ก็จะเป็น full carbon ด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทาง Twitter เพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของตัวฐานกะโหลกที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเจ้าตัว อาร์ สิบ DB ตัวนี้นะฮะก็จะใช้ฐานกะโหลกที่เป็น เบอร์ตัว บี บี สามแปดหก นะครับ ตัวฐานกะโหลกตัวนี้จะกว้างขึ้นนะครับผม อย่างแรกก็คือจะช่วยเรื่องของการรับแรงเค้นได้ดีขึ้น ความ stiff ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ เรียกว่า ความทนทานของเจ้าตัวนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ พร้อมกับตัวขากระติกนะฮะตัวนี้ ขากระติกตัวนี้ก็สามารถรองรับได้ทั้งสองเอ่อสองใบนะครับ พร้อมกับตัว ด้านท่อนอนตัวนี้นะครับ ก็ยังสามารถ เขาเรียกว่าปรับตัวไอ้ขากระติกนะครับ ให้รองรับกระติกตัวใหญ่และก็กระติกตัวเล็กได้ด้วยนะครับผม ต่อมาพูดถึงของเรื่องตัวนี่ครับ พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งก็คือตัว handlebar นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น full carbon นะครับ ซ่อนสายสวยงามมากๆนะครับ ถ้าดูฟอร์มตัวรถเนี่ยจะถือว่าดูเกลี้ยงเกลาแล้วก็ดูสะอาดตามากๆนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นรถของเจเนอเรชันใหม่ในยุคนี้เลยนะครับ ต่อมาดูเรื่องของตัวชุดขับ ชุดขับตัวนี้ก็จะใช้เป็นของ Retrospec นะครับ สิบเอ็ด Speed นะครับ อ่าด้วยของตัว hood จุด hood นี่แล้วก็พูดถึงกันมาหลายรอบแล้วเรื่องของตัว ด้ามจับ hood ที่ตัว hood นี้จะมีร่องระบายน้ำนะครับ เรียกว่าเวลาเรามือมีเหงื่อหรือว่าเปียกฝนนี้ก็สามารถจะช่วยให้กระชับได้ขึ้นนะครับผม ตัวสับจานเป็นของ Retrospec อ่าแล้วเราก็มาดูอีกตัวหนึ่งตัวตีนผีตัวนี้นะครับเป็นตีนผี สิบเอ็ด speed พร้อมครับพร้อมกับตัวขา carbon ตัวนี้นะฮะ ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของน้ำหนักที่เบาขึ้น ความแข็งแรงและก็ความสวยงามที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม พร้อมกับตัวจ็อกลูกกลิ้งนะฮะตัวนี้อ่าจะเป็นสี anodize ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งมาเลยนะครับ ก็เรียกว่าความลื่นไหลที่ให้มาตัวนี้ลื่นมากๆเลยนะครับ สามารถใช้ปากเป่านี่หมุนได้เลยนะครับ ต่อมามาดูถึงเรื่องเฟืองกันบ้างนะครับ เรื่องเฟืองตัวนี้ก็เป็น สิบเอ็ด speed นะฮะ พร้อมกับตัวเฟืองเนี่ยจะมีขนาดใบอยู่ที่ สิบเอ็ด ฟันนะครับ แล้วใบใหญ่สุดจะเป็นขนาด สามสิบสอง ฟันเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะสามารถ support เขาเรียกว่า route ปั่นได้หลายๆสภาพนะฮะมันจะขึ้น ขึ้นเนินขึ้นสะพานตัวนี้ก็จะสามารถ support ได้เลย พร้อมกับปั่นทางราบ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับผม มาดูเรื่องของตัวจุดหมุนกันบ้าง จุดหมุนที่ทำให้ตัวรถเนี่ยปั่นสนุกและปั่นดีนะครับ ก็อย่างเช่นตัวล้อนะครับที่ติดตั้งมา อย่างตัวล้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวเสียงกันนะฮะ นะครับ จะเป็นล้อแบริ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวหลังเนี่ยจะมีด้วยกันถึงสี่ตลับเลยนะครับ ล้อหน้าเนี่ยก็จะให้มาเป็นสองตลับ มีความลื่นไหลของเขานะฮะอ่ะต่อเลยนะครับผม ต่อมาเรื่องของตัวขอบล้อนะฮะ ตัวขอบล้อเนี่ยก็จะขนาดที่ให้มาคือจะเป็นขอบอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้จะให้ขอบสูงมาขนาด สามสิบห้า มิลนะครับผม ตัวนี้ พร้อมกับตัวดุมที่เป็นแบริ่งเมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้ว แล้วก็ตัวอีกอย่างตัวยาง ตัวยางตัวนี้จะเป็นยาง ให้ยางเป็น Maxxis นะครับ ขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า ซีนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งเรื่องเบรกกันบ้างนะครับ ตัวนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าตัวนี้เป็นหมอบดิสใช่ไหมครับ ก็ตัวปั๊มดิสที่ติดตั้งมาครับ เป็นปั๊มดิสไฮดรอลิก ใช้ระบบแบบสายสลิงดึงนะฮะตัวนี้ ตัวแบรนด์ที่ใช้คือจะเป็นแบรนด์ของแบรนด์ Zoom นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ดังจากไต้หวันเลยนะฮะ เรียกว่าระบบเบรกแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย พร้อมกับตัวใบดิสนะครับ ใบดิสก็จะเป็นขนาดใบหน้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลนะครับ จะเป็นขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ตัวใบหลังจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพแล้วก็ฟอร์มของรถเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับผม อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ตัวนี้จะทาง Twitter เนี่ยก็จะมีสีเทาแลมโบตัวนี้ก็เป็นสีที่เรียกว่าขายดีแล้วก็ลูกค้าเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาตัวนี้ก็เลยเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ จะเป็นสี ส้มแลมโบนะครับ ตัวนี้เรียกว่าจี๊ดจ๊าดสดใสเลยทีเดียวนะครับ ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณลูกค้าลองดูนะครับว่า ชอบสีไหนสไตล์ไหนก็สามารถเลือกเลือกใช้กันได้ ส่วนตัวสีของเจ้าตัวนี้ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดถึง ห้า สีนะครับ ก็จะมีสีเทาแลมโบนะครับ สีส้มตัวนี้นะฮะถือว่าสวยมากๆนะครับ ก็จะมีสี ดำ สีแดง แล้วก็สีเงินนะครับ ตัวนี้เป็นสีใดสีก็คือก็คุณลูกค้าลองดูนะครับ ให้เหมาะกับ สไตล์ของตัวเองนะฮะตัวนี้ สำหรับน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับเเราได้ได้ชั่งจากไซส์ สี่สิบหก น้ำหนัก บวกลบนะครับ อยู่ประมาณที่ เก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นรถ aero ที่น้ำหนักก็รีดออกมาได้ดีทีเดียวครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ อยากดูตัวจริงของเจ้าตัว อาร์ สิบ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Twitter ได้ทั่วประเทศเลยครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าฟอร์มของเขาเส้นสายของเขาเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ สำหรับราคานะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เรียกว่าราคาเนี่ยถือว่า คุ้มสุดๆเลยนะครับ กับสเปคที่ให้มาตัวเฟรม carbon แล้วก็ตัวรถที่มีงานดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ ทั้งเรื่องของถังกะโหลก แล้วก็ตัวที่เป็น aerodynamic อย่างนี้นะฮะจ๋าๆแบบนี้ รับรองใครที่ได้สัมผัสน่าจะชอบแน่ๆครับกับเจ้าตัวนี้ ก็อย่าลืมนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถไปติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายของ Twitter Bike หรือ คุณลูกค้าท่านไหนยังไม่ทราบก็สามารถแอดมินมาได้ที่ทางเพจของเรานะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ